มาเมื่อนี้มีโอกาสได้เอานกตากแดดครับ เอาลงดินก็บ่ได้หมากวนครับ หมากวน กำลังเอาเพิ่งเอาเข้าโฮมเสร็จครับเหลือตัวหนึ่ง เหลือตัวหนึ่งยังบ่เอาเข้า อยู่เทิงหลังคาพุ่นครับ ขันอยู่เทิงหลังคาพุ่น ภาพบ่นิ่งขออภัยเด้อครับ ให้ชม นกตอนนี้เหลืออยู่ห้าครับ นี่เหลืออยู่ห้าไร่ตอนนี้ อยู่บ้านใต้อีกสิบ สอง ครับฝากติดตามนำในเด้อครับเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแน่ ครับผมสวัสดีครับ